เปิดแชทลับของแม่นุชส่งหาบอสโจยมนินทร์นะครับเรียกได้ว่าเหมือนกันอย่างกะแกะอย่างน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและก็น้องลำแพนหรือแท้จริงแล้วฝากแม่หน่อยมาเกิด สวัสดีครับกลับมาพบกันในช่องศรีธนนชัยกันอีกแล้วนะครับก่อนอื่นต้องสวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านเลยก็แล้วกันครับแน่นอนครับวันนี้ในโลกออนไลน์ก็มีความเคลื่อนไหวในเกี่ยวกับแวดวงการหมอลำรวมไปถึงความเคลื่อนไหวของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงรวมไปถึงบอสโจแล้วก็ซ้อนุชนั่นแหละครับแน่นอนว่าวันนี้น้องอยากจะหยิบยกประเด็นของซ้อนุชมาพูดให้ พวกเราเนี่ยได้รับชมรับฟังกันนั่นก็คือการที่บอสโจยมนินทร์ได้มีการแชร์หรือมีการโพสต์ข้อความผ่านทางแชทหลุดของแม่นุชนั่นแหละครับได้มีการส่งรูปน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่คู่กับน้องลำแพนเรียกได้ว่าเหมือนกันอย่างกะแกะแล้วก็มีบทสนทนาสรุปได้คร่าวๆนั่นก็คือนี่แหละครับเหมือนกันมากอ้าวเขาก็บอกว่าเหมือนกันนี่แหละก็คือน้องลูกสาวของพ่อเนี่ยสองคนเนี่ยน่ารักทั้งคู่เลยแม่นุชก็บอกว่าหรือที่จริงแล้วเนี่ยฝากแม่หน่อยมาเกิดหรือเปล่าที่จริงแล้วเป็นลูกของเราหรือเปล่านี่ก็คือความน่ารักของแม่นุชแล้วก็พ่อโจนั่นแหละครับที่แสดงออกถึงความรักและก็ความเอ็นดูน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงต้องยอมรับกันแบบนี้นะครับแม้จะเป็นลูกบุญธรรมที่เพิ่งรับมาเลี้ยงในช่วงที่เข้าวงการสาวน้อยเพชรบ้านแพงวงการหมอลำแต่ด้วยความรักความเอ็นดูที่บอสโจแล้วก็ซ้อนุชเนี่ยมีให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยนั่นต้องบอกแบบนี้นะครับว่าเท่าที่เราติดตามข่าวสารน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาตลอดระยะเวลาสองปีกว่าๆเนี่ยก็ไม่ได้มีเสื่อมคลายเลยนะแม่นุชก็ยังคงเอ็นดูอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอย่างต่อเนื่องแม้จะไม่ได้มีโอกาสเดินทางมาด้านหน้าเวทีเดินทางมาพบปะ พูดคุยตลอดเวลารวมไปถึงบอสโจยมนินทร์ช่วงนี้ก็หนักเน้นหนักไปที่หนังคายอ้อก็ไม่ได้มีโอกาสทำคอนเทนต์กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่ตลอดเวลาเหมือนเมื่อก่อน แต่ภาพรวมที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นทั้งโลกออนไลน์หรือแม้กระทั่งเดินทางมาเจอกันทีไรมันก็เป็นสิ่งที่พวกเราเนี่ยได้ยิ้มตามตลอดเวลากับคอนเทนต์พ่อลูกพ่อโจแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงรวมไปถึงแม่นุชก็จะมีการเคลื่อนไหวผ่านโลกโซเชียลหรือว่าสังคมออนไลน์อยู่ตลอดเวลาว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยก็ยืนยันตัวตนอยู่ตลอดว่านี่ก็คือลูกสาวของเขาอีกคนนึงนะหากย้อนกลับไปคำพูดแม่นุชแม่นุชก็บอกไว้แบบนี้นะครับว่าจริงๆแล้วอ่ะแม่นุชอยากได้ลูกสาวอ่ะสามคนแล้วก็ลูกชายหนึ่งคนแต่เนื่องด้วยก่อนหน้านี้เหมือนมีปัญหากันในเรื่องของการที่จะโดนหลอกในแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือเปล่าว่าต้องเสียเงินสองล้านบาทแล้วพออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเข้ามานี่หรือเปล่าที่สิ่งที่ ฟ้าประทานมาให้ว่าเนี่ยเราเสียไปแล้วเราได้อะไรที่มันมากกว่าเงินตรามาเราได้ลูกสาวอีกคนหนึ่งมาไม่แน่ใจว่าความคิดของเขาสองคนในตอนนั้นเนี่ยเขาคิดอะไรอยู่แต่น่อนรู้สึกว่าเขามีความรักและเอ็นดูอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมากตั้งแต่ที่เข้ามาแรกๆเลยก็ถือว่ายังเซ็นสัญญาเนี่ยยังไม่ได้เซ็นสัญญามั้งตอนนั้นน่ะแต่ว่าก็คือไปผูกข้อต่อแขนรับกันเป็นลูกบุญธรรมแล้วก็ประกาศตัวเลยว่าเนี่ยก็คือลูกสาวก็เป็นอุ๋งอิ๋งทำให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยมีฉายาบอสน้อยมาจนถึงทุกวันนี้และด้วยการวางตัวของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยมันทำให้คนรักและเคารพคนในองค์กรเนี่ยมีความเคารพน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะแล้วก็หลายๆคนเนี่ยก็อาจจะยังไม่กล้าที่จะคุยกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยด้วยซ้ำเพราะว่าก็มองว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเป็นบอสไปแล้วแต่ก็ด้วยความน่ารักความเอ็นดูของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นแหละครับส่งผลทำให้นี่แหละครับได้ใจแล้วก็ ทำให้คนในวงเนี่ยยอมรับแล้วก็ศรัทธาในตัวน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเมื่อมีเวลาพูดคุยกันเมื่อมีเวลาได้ไป เจอกันเป็นการส่วนตัวอย่างเช่นน้องแบมแล้วก็พี่ตันอรรถพลนั่นแหละครับที่ได้ไปบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครั้งแรกน้องสองคนเนี่ยเชื่อว่าน่าจะเกรงน่าดูเนื่องจากบ้านอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็หลังใหญ่เนาะแล้วน้องแบมก็บอกว่าโอ้โหมีโอกาสได้ขึ้นไปนอนในบ้านด้วยรวมไปถึงพี่ตันอรรถพลด้วยเขาก็บอกว่ามีความประทับใจอย่างมากและอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็น่ารักมาก take care พี่ๆได้เป็นอย่างดีเลยนี่ก็คือนี่แหละครับสืบทอดสายเลือดหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะว่าในชาติปางก่อนหรือว่าในอดีตที่ผ่านมาไม่รู้ว่าพวกเขามีบุญสัมพันธ์อะไรกันมาปัจจุบันมันทำให้นี่แหละครับกลับกลายมาเป็นครอบครัวสาวน้อยเพชรบ้านแพงครอบครัวนามวงศาหรือว่ารัตนาพรนามวงศารัตนาพรเพชรบ้านแพงนั่นแหละครับและแน่นอนว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็วางตัวอยู่ในระดับที่เรียกได้ว่าเป็นบอสน้อยได้เลยนะเพราะว่าเป็นคนที่วางตัวได้ดีมากแล้วก็มีกาลเทศะเคารพครูบาอาจารย์รวมไปถึงนี่แหละครับเวลาแม่นุชกับพ่อโจไม่อยู่ด้านหลังเวทีก็จะช่วยผู้บริหารเนี่ยรับแขกผู้หลักผู้ใหญ่ก็เรียกได้ว่าเป็นบอสน้อยในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็เป็นลูกสาวคนโตเนาะลูกสาวคนโตอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงลูกสาวคนรองลงมาก็จะเป็นน้องลำเพลินลูกสาวรองลงมาก็จะเป็นน้องลำแพนแล้วก็นี่แหละครับลูกชายคนเล็กจะเป็นน้อง YouTube เพชรบ้านแพงเรียกได้ว่าถ้า YouTube เนี่ยพูดได้แล้วก็น่าจะมีการหยอกล้อเล่นกันกับพี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในอนาคตก็ต้องรอติดตามครับว่าภาพบรรยากาศครอบครัวนี้จะมีความน่ารักมากมายขนาดไหนแต่ปัจจุบันหรือว่าในอดีตที่ผ่านมาเท่าๆที่เราเสพคลิปเสพข่าวรวมไปถึงนี่แหละครับได้มีการดูคลิปตามช่องต่างๆเนี่ยมันทำให้พวกเราเนี่ยมีความรู้สึกตามกับพวกเขาไปด้วยว่าพวกเขาเนี่ยรักกันจริงๆพวกเขาไม่ได้มีการแบบเป็นการเฟกกันขึ้นมาหรือว่าเป็นการแบบบทเจ้าน้ำตาหรือว่าตีบทกันเพื่อที่จะทำให้พวกเราเนี่ยแฟนคลับเชื่อก็จะมีคอมเมนต์ที่มันเป็นภาพลบต่างๆนานาที่บอกว่าเป็นลูกธุรกิจหรือเปล่าเป็นลูกเป็นนี่เป็นนั่นหรือเปล่าแน่นอนครับไม่เถียงนะว่ามันเป็นธุรกิจอย่างหนึ่งที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมีกระแสทำให้ บอสโจแล้วก็แม่นุชหรือว่าซ้อนุชเนี่ยผลักดันแต่เชื่อว่ามากกว่านั้นน่ะด้วยจิตใจของคนที่ เอาเอานอนถามจริงๆถามตรงๆว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน่ารักขนาดเนี้ย พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ก็ต้องเอ็นดูอยู่แล้วถูกไหมฮะแล้วคิดดูว่าพวกเขาอยู่ด้วยกันเกือบทุกวันพวกเขาอยู่ในแวดวงเดียวกันขนาดพ่อนนท์กับแม่บีก็ยังพูดเลยว่าเนี่ยก็คือลูกสาวอีกคนหนึ่งน่ารักขนาดนี้จะไม่ให้เอ็นดูได้ยังไงถ้าเกิดว่าพ่อนนท์กับแม่บีเนี่ยผูกแขนเป็นลูกเลี้ยงลูกบุญธรรมได้ก็คงดำเนินการอีกเช่นเคยนั่นแหละครับก็ด้วยความน่ารักของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่แสดงต่อพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แสดงต่อผู้หลักผู้ใหญ่แสดงต่อผู้บริหารในวงที่มันเป็น ความ ที่มันน่ารักขนาดนี้ทำให้พวกเขาเนี่ยอยู่กันแบบครอบครัวแล้วก็มีความปรองดองกันมากแล้วก็นี่แหละครับภาพรวมล่าสุดก็แม่นุชก็ได้มีการเปิดแชทหลุดกันออกมานอนอ่านแล้วนอนยิ้มตามนะแต่แน่นอนว่าแม่หน่อยยังไงก็คือแม่จริงๆของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงรวมไปถึงพ่อเอกก็เป็นพ่อเลี้ยงที่เรียกได้ว่าโคตรเอ็นดูน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลยแล้วก็เป็นผู้ชี้นำชี้ทางได้อีกคนหนึ่งเช่นกันเรียกได้ว่านี่แหละครับพ่อนนท์แม่บีพ่อการชัย แม่นุชพ่อโจแล้วก็อีกหลายๆคนเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นปูชนียบุคคลของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่ทำให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมีวันนี้ได้และที่ขาดไม่ได้เลยจริงๆนั่นก็คือพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนนั่นแหละครับที่ร่วม support สาวน้อยมหัศจรรย์คนนี้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงให้มีอนาคตที่สดใสให้มีบ้านให้มีรถให้มีกำลังใจในการสู้การสู้งานและแน่นอนครับท้ายฤดูกาลแล้วนะครับแน่นอนว่าปิดฤดูกาลที่กรุงเทพมหานครไปแล้วเมื่อวานนี้ที่ ตลาดฉลองกรุงสามสิบเก้าและวันที่ยี่สิบแปดมิถุนายนนี้ก็จะปิดวงอย่างเต็มรูปแบบอย่างเป็นทางการที่บ้านแพงก็ขอให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ครับเข้าไปร่วมส่งกำลังใจกันด้านหน้าเวทีหากใครไปไม่ได้ก็เข้ากลุ่มปิดครับหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาททักไปที่ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงเรียกได้ว่าก็จะได้รับความสุขอีกมากมายเลยกับการปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงในปีนี้แล้วก็รอรุ้นฤดูกาลปีหน้าว่าจะมีความอลังการและยิ่งใหญ่มากขึ้นขนาดไหนสำหรับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง นี่แหละครับภาพรวมที่เกิดขึ้นนั่นก็หยิบยกประเด็นความน่ารักของแม่นุชมาเล่าให้ฟังกันแบบนี้
และหากใครชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรีธนนชัยไว้ด้วยก็แล้วกันครับหากมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือว่าหนังคายอ้อที่จะฉายพร้อมกันทุกโรงภาพยนตร์ในวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมนี้ก็จะหยิบยกประเด็นเหล่านี้มาเล่าให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันสำหรับคลิปนี้น่ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ